สวัสดีจ้าลูกๆทุกคนวันนี้เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยเนี่ยดวงไม่ค่อยดีกันใช่ไหม มาเดี๋ยวแม่หมอจะช่วยเองแค่7 วันเท่านั้นแหละลูกเอ้ยโชคดีเลยนะมันจะเข้ามาทันตาหนูเลยเอาวิธีแรกเลยนะให้หนูเนี่ยนะไปหา ริบบิ้นสีแดงนะลูกเอามาผูกผมนะลูกนะเนี่ยโชคดีมันจะเข้ามาทันควันเลยล่ะ
แป้ง
นะโม อะไรอยู่บนหัว
ริบบิ้นสีแดง
ใส่ทำไม
ใส่แล้วจะโชคดี
แม่หมอที่กำลังดังนั่นใช่ไหม
ใช่
เชื่อไม่ได้
ศักดิ์สิทธิ์
หาอะไร
กุญแจรถน่าจะหาย
นะโม กุญแจรถนายอะ เห็นวางไว้บนโต๊ะ ไปนะ
โชคดี
ยินดีต้อนรับนะคะกลับเข้าสู่ช่องแม่หมอมาราตรีอีกแล้วนะคะวันนี้ก็เป็นวันที่2แล้วสำหรับลูกๆคนไหนเนี่ยที่อยากได้ของฟรีนะลูกนะให้ลูกเนี่ยใส่เสื้อกลับหลังดูนะได้แน่นอนเชื่อแม่นะลูกนะ
แล้วนี่ใส่ชุดอะไรของนาย
วันนี้แม่หมอบอกให้ใส่ชุดกลับด้าน ใส่แล้วจะได้ของฟรี
ไม่น่าเชื่อเลยซักนิด ใครจะไปทำตาม
พวกเธอ ฉันเอาขนมมาขาย มันเหลือ พวกเธอเอาไปกินสิ
ของฟรี
เอาละค่ะก็มาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับช่องแม่หมอมาราตรีนะคะวันนี้เนี่ยสำหรับใครนะลูกนะที่อยากถูกรักถูกช่วยเหลือถูกเมตตาหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยให้ลูกนะลองแต่งกายนะคะด้วยชุดเกาะโรมันนะคะว้าวแล้วก็ไปลุยกันเลย
ชุดบ้าอะไรอีกเนี่ย
ชุดเกราะโรมัน ใส่แล้วจะมีคนมาช่วยเหลือเวลาเราลำบาก
แม่หมอนี่น่าจะบ้าและ ดูให้ทำแต่ละอย่าง
โอ๊ย
เฮ้ยน้อง เป็นอะไรรึเปล่า
ไม่เป็นไรครับ
เป็นเถอะ
มีคนมาช่วยเหลือเวลาเราลำบาก
นะโม
แป้ง
ใคร
บูม
คือใคร
ดวงวันนี้เขาบอกให้อยู่ใกล้คนชื่อบอใบไม้
เลยไปเอาคนนี้มา
ใช่แล้ว
นะโม
แป้ง เธอสนใจร่วมบริจาคให้เด็กยากไร้ไหม
น่าสนใจ
แม่หมอบอกว่าให้โอนเงินเข้าบัญชีแม่หมอ แล้วแม่หมอจะเอาเงินไปบริจาคให้
แปลก ๆ แล้วนะ แน่ใจเหรอว่าเขาจะเอาไปบริจาคจริง เชื่อได้แค่ไหน
เขามีลูกศิษย์ตั้งเยอะ มีคนติดตามเป็นแสน เชื่อได้สิ
มิจฉาชีพยิ่งเยอะ
ฉันบริจาค1,000 บาท เธอล่ะ
ไม่เอาดีกว่า ฉันว่านายควรพอสักทีนะ
อีกนิดเดียวฉันก็จะได้เป็นคนดวงดีแล้ว ชีวิตฉันจะได้โชคดี
นายก็โชคดีอยู่แล้ว มีเพื่อน มีครอบครัว มีฉัน
วันนี้ฉันต้องไปปล่อยปลา เธอจะไปด้วยไหม
นะโม
สุดท้ายแล้วล่ะ
เธอเป็นคนดีที่อาจจะเชื่อคนง่ายไปหน่อย โดนพวกคนไม่ดีหลอก คนเรารู้หน้าไม่รู้ใจ ไว้เจอกันใหม่นะ นะโม